สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับนี่คือเสียงของหาดใหญ่ Hard Sale ทัวร์ตัวแตกครับผม และพวกเราเจอกันนะครับตลอดเดือนกันยายนนี้นะครับผมในงานหาดใหญ่ Hard Sale 2020 ครับผม มากินครับมาช็อปมาเที่ยวมานอนพักกันให้ตัวแตกไปเลยครับน้องจ๋า
1 ถึง 30 กันยาทานทุกวันไม่ตัวแตกให้มันรู้ไปค่ะ
ให้มันรู้กันไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องจ๋า
อยู่ที่ Cafe'1987 ค่ะพี่เตี้ยง
ใช่ แล้วร้านนี้เป็นร้านที่มีอาหารเมนูหลากหลาย และฟิวชั่นได้เด็ดจริง ๆ ขอบอกนะครับ อาหารสุดยอดอยู่ข้างในรอเราไปลุยเลยครับผม ตามมาตามมา
มาหาดใหญ่แวะมา Cafe'1987 อาหารอร่อยอร่อยเพียบเลยนะครับ เจอกันในหาดใหญ่ทัวร์ตัวแตก
ค่ะ แล้วร้านที่เราอยู่ด้วยกันวันนี้นะคะ Cafe'1987 นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ นอกจากรสชาติจะดีแล้วเนี่ย รับคูปองทัวร์ตัวแตกด้วยนะคะ แล้วก็มีเมนูเลข 9 ด้วยนะคะ คือร่วมรายการหาดใหญ่ Hard Sale ทัวร์ตัวแตกทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อันนี้คือข้าวไก่เกาหลีผัดซอสโคชูจัง in trend มาก ๆ เลยเราโอปป้าโอปป้า ทานกับไข่นะคะ อ่ะ นี่ พอดีคำ อือหือ ไก่นุ่ม ซอสดี กินปุ๊บโอปป้าปั๊บ
ตอนนี้อิ่มแบบตัวแตกเลยครับ ทุกเมนูของที่นี่ครับเพื่อนๆบอกเลยว่าเด็ดสุดๆครับต้องมาต้องมาน้องจ๋า
อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะที่ซื้อแพ็กเกจทัวร์ตัวแตกไปแล้วนะคะ ได้คูปองแล้วเอามาใช้ที่ Cafe'1987 ได้เลยนะคะแถมร้านนี้เนี่ยยังมีเมนูเลข
ใช่
9 อีกนะคะ คุ้มมากๆ
โอ้โหคุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตลอดเดือนกันยานะน้องจ๋าเนาะเราก็จะต้องมาหาดใหญ่มหานครสตรีทฟู้ดเจอกันครับ
หาดใหญ่มหานครสตรีท
บ๊ายบาย